สวัสดีครับ
อ๋อเชิญเลยครับนี่
เย้
เป็นยังไงบ้างวันนี้
ว้าวตื่นเต้นมากครับงานยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ใช่เมื่อสักครู่เนี่ยผมแอบกระซิบนิดนึงว่าเราคุยกันพี่เบอร์ตี้ถามว่าต้องถามอะไรบ้างไหมเยอะแยะขนาดไหน
ถูก
ผมบอกว่าให้เวลาประมาณ10 นาทีฮะ
เลยเหรอฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นิดเดียวนิดนึง
เออ ครับ
คือความรู้สึกก่อนดีกว่านะครับผมกับการมาประกาศรางวัลอินฟลูเอนเซอร์เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็คือได้มาเป็นครอบครัวของอสมทครับเป็นดีเจของ Mellow Pop นะครับแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากสำหรับปีแรกของ Thailand Top Vote นะฮะเป็นการผนึกกำลังกับไปรษณีย์ไทยได้แบบสมเกียรติมากครับ
ครับ ทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ปาร์ตี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ยังไงอะไรยังไงไหนลองแนะนำตัวอะไรสักเล็กน้อยได้ไหม
โอ้ที่เป็นนักพากย์ feel good นะฮะถ้าในโซเชียลนะฮะก็คือเป็นยุคแรกจริงๆคือเป็นคนนำคอนเทนต์พากย์เสียงเข้าไปในโซเชียลตั้งแต่ Socialcam ทันกันไหมฮะ
โอ้โห
นานเหมือนกันโอ้มีคนหูด้วย
Socialcam
Socialcam
แบบเว็บแคม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
เว็บแคมมันดูแปลก
คลิปหลุดคลิปเอาไม่อ๋อโทษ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นคลิปคอนเทนต์ตลกตลกพากย์เสียงครับใน
อ่า
Socialcam 15 ปีที่แล้วครับแล้วก็เล่นทุกแพลตฟอร์มเลย
โอ้โห
Facebook YouTube จนที่น่าจะสร้างชื่อให้คนจำได้ก็คือใน TikTok ค่ะช่องนักพากย์
ครับ
feel good ไป follow ได้นะครับ
นี่คือจะบอกว่าผมเนี่ยก็รู้จักพี่จาก TikTok เหมือนกัน
อ่า
เป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่ผมเนี่ยทำคอนเทนต์ตามด้วย
อ่าไป lip sync นะฮะ
เวลาคุณพากย์ใช่ก็อยากทำตามบ้างนะครับ
อืม
ถามพี่ปาร์ตี้หน่อยดีกว่าว่าในยุคปัจจุบันนะฮะ การที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดีเนี่ยมันยากไหมครับ หรือว่ามันมีเทคนิคยังไงบ้าง
เทคนิคจริงๆเด็กสมัยนี้คือเป็น influ เยอะกันเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็เก่งทั้งนั้นเลยนะฮะคือเทคนิคเนี่ยไม่มีอะไรเลยคือถ้ารู้ว่าตัวเองชอบหรือรักอะไรฮะคือให้ลองทำมัน
อืม
ตอนแรกอะตี้ก็ไม่รู้หรอกว่า influ มันจะพาตี้มา15ปีแล้วก็กลายเป็นอาชีพหลักไปแล้วจากอาชีพหลักตอนแรกเป็นครีเอทีฟค่ายกามิกาเซ่ทำเพลงแน่นอกทันไหมฮะ
ครับ อุ้ย อ่ะทันอุ้ยเฮ้ยตอนนั้นอยู่ที่เดียวกัน
เออ ตอนนั้นยังเดินสวนกันกับคุณแบงค์อยู่เลยนะฮะ
<laughs> ในตึกนั้นเลยอ่ะครับ
ใช่แต่คือสุดท้ายก็คือที่มาคือที่อยากเป็นซึมเศร้าแล้วเราก็เลยหยิบโซเชียลมาเป็นที่ฮิวใจเราครับก็เลยเล่นแบบพากย์เสียงเพื่อฮิวตัวเองแต่กลายเป็นว่าพอเราเจอตัวเองว่าเฮ้ยเราพากย์เสียงได้เออแล้วก็ทำมันตลอดเวลาเลยทำทุกวันเลยจนกระทั่งมันกลายเป็นสิ่งที่ฮิวใจเราแล้วก็สุดท้ายที่ทำให้ตี้อยู่ได้15ปีคือ
ครับ อืม
มันฮิวใจคนอื่นต่อแล้วเราก็กลายเป็นความสุขของเขาไปด้วยฮะ
กลายเป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยนะครับขอเสียงปรบมือได้ไหมครับผมนี่สุดยัอดแล้วก็อยากให้พี่ทำต่อไปเรื่อยๆนะ
ใช่ ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ
จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเนาะแต่วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาประกาศนะฮะรางวัลสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี
ครับ
คุณคิดว่าใครบ้างโอ้ปีที่ผ่านมามันมีใครหรือมีตัวละครตัวไหนหรืออะไรยังไงที่แบบจริงๆเมื่อสักครู่หมูเด้งก็ได้นะ
ใช่
หมูเด้งก็มานะ
แล้วเขาเข้าชิงด้วย
เขาเข้าชิงด้วยใช่ไหมหรือว่าจริงๆก็คือมีนักแสดง
ใช่
มีนางบงนางแบบมี beauty blogger เยอะแยะมากมาย
ครับ
หรืออาจจะมีอินฟลูเอนเซอร์อีกหนึ่งท่านที่เรายังไม่ได้พูดก็ได้ใช่ไหม
อา ถูกต้องมันเข้มข้นเกินนะครับกับรางวัลนี้นะฮะ
ประกาศดีกว่าไหม อ่าโอเค เชิญเลยครับ
โอ้ย ยังไงขอ ว้าว รางวัลสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี 2024 ได้แก่ อินฟลูเอนเซอร์ผู้น่ารักสดใสขวัญใจมัมหมี น้องเนยครับ
แสดงความยินดีกับน้องเน
ยินดีด้วยครับกับน้องเนยครับ
ย น่ารักมาก
เขามาจริงๆนะฮะแฟนคลับเยอะมาก
ไม่ ใช่นะครับผม แต่วันนี้น่าเสียดายน้องเนยไม่ได้มา
อ่า
ติดภารกิจนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกท่านน้องเนยฝากคลิปนะฮะแสดงความขอบคุณให้กับมัมมี่ทุกๆคนด้วยจะเป็นยังไงดูกันเลยครับ
น้องเนยดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลสุดยอดสาขาอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี จาก Big Project Thailand Top Vote 2024 ขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนที่เอ็นดูและโหวตให้น้องเนยจนได้รับรางวัลนี้ ปลื้มใจสุด ๆ เลยค่ะ ทุกเสียงโหวตที่โหวตให้กัน ช่างดีต่อใจสุด ๆ เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องเนยมีรอยยิ้ม มีแรงเต้น มีแรงร้องเพลงในทุกๆวันต่อจากนี้ น่าเสียดายมาก ๆ เลยที่น้องเนยติดภารกิจไม่สามารถมาทักทายพี่ ๆ ทุกคนในวันนี้ได้ แต่วันนี้น้องเนยมีเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ ให้ทุกคนด้วย ไปดูกันเลย สุดท้ายนี้น้องเนยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากอสมท และไปรษณีย์ไทยที่จัดงานดีๆแบบนี้นะคะ น่ารักที่สุดเลย และขอยินดีกับทุกรางวัลในแต่ละสาขาด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
bye bye จ้า และนี่คือสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์